เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะ อยากรู้อยากเห็นค่ะ วันนี้เกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ต้นรายการเลยค่ะ เราจะคุยกันถึงเรื่องความสำเร็จกับเวที Santa Kids ค่ะเวทีดีๆ ที่เปิดโอกาสให้กับน้องๆเยาวชนได้มาแสดงความสามารถแสดงความน่ารัก แต่ต้องบอกว่า เบื้องหลังใช้คำว่าเบื้องหลังได้ไหมของเวทีนี้ดีกว่านั้นอีกค่ะ เพราะว่าถือว่าเป็นการทำบุญร่วมกันทั้งคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่มีความพร้อมต่างๆ นานานะคะ ก็จะมีการส่งมอบสิ่งเหล่านี้ต่อไปให้กับเพื่อนผู้ด้อยโอกาสในสังคมด้วยค่ะ นี่คือเสน่ห์ของเวทีนี้แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นความน่ารักของเวทีนี้ ที่วันนี้เราจะคุยกันกับผู้จัดงานผู้ที่อยู่เบื้องหลังเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่อาจจะเหนื่อยนะคะ แต่ต้องบอกว่าเหนื่อยอย่างมีความสุขค่ะ วันนี้คุณปุ๋ยดิษราพรอิสรางกูลณอยุธยา ให้เกียรติมาคุยกับเราในช่วงอยากรู้อยากเห็นไปฟังกันเลยค่ะ เข้าสู่ช่วงอยากรู้อยากเห็นค่ะอย่างที่บอกไปแล้วว่าสัปดาห์นี้นะคะ เราจะคุยกันถึงเรื่องของงานดีๆ น่ารักน่ารักของเด็กๆค่ะ Santa Kids ที่จัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้แชมป์แล้วด้วยค่ะสำหรับปีนี้มาเปิดตัวรายการนี้รายการแรกเลยนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะคุยกับน้องๆนะคะ รวมทั้งน้องในปีก่อนๆด้วยเพราะว่าต้องบอกว่านี่คือเวทีที่เปิดกว้างจริงๆ และทำให้หลายๆคนได้เห็นความสามารถได้เห็นความน่ารักของน้องๆแล้วก็ดึงไปทำงานต่างๆ ในวงการบันเทิงมากมายค่ะ วันนี้ขอคุยกับเบื้องหลังดีกว่า เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ต้องบอกว่าเหนื่อยและแต่ว่าเต็มใจมากๆที่จะจัดเวทีนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้น้องๆนะคะได้แสดงความสามารถและที่สำคัญค่ะจุดประสงค์ของเวที Santa Kids ก็คือการร่วมทำบุญใหญ่ไปทุกๆปีเลยนะคะ วันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากพี่สาวของเราอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะพี่ปุ๋ยดิศราพรอิสรางกูลณอยุธยานะคะกรรมการผู้จัดการบริษัท Access Center จำกัดค่ะพี่ปุ๋ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หายเหนื่อยหรือยังเอ่ย
ค่ะหายจริงๆเห็นเด็กๆก็หายเหนื่อยแล้วนะคะค่ะ
เนาะสนุกสนานเนาะต้องบอกว่า
รู้สึกว่าเขาแบบมากันแบบ
เต็มที่
สดใสกันเต็มที่ค่ะ
นะคะเราเองต้องบอกว่าปลายก็ได้มีโอกาสได้ไปอยู่ในบรรยากาศของงานประกวดเมื่อวันที่
ค่ะ
10 ธันวาคมที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
ใช่คุณปลายก็คู่กับเวทีนี้มาตลอดตั้งแต่แรกเลยค่ะ
ต้องขอบคุณพี่ปุ๋ยมากเพราะว่าเป็นเหมือนเวทีที่ เราทำงานไม่เหนื่อยมีความสุขและเราได้เห็นแบบน้องๆแบบน่ารักในเครื่องแอคที่แบบเป็นธรรมชาติมากเลยนะ
ค่ะ ใช่จนเราคิดไม่ถึงว่าเด็กเดี๋ยวนี้เขาแบบ
น่ารัก
ก้าวหน้ากันไปจน
ขนาดนี้
เรานี่ตามไม่ทันแล้วนะคะค่ะ
แต่ต้องบอกนะคะปลายแอบบอกพี่ปุ๋ยอย่างหนึ่งว่าเวที
ว่า
Santa Kids เนี่ยเป็นเวทีที่เราได้เห็นธรรมชาติของน้องจริงๆคือต้องบอกว่าน้องแต่ละคนขึ้นมาเนี่ยด้วย
ค่ะ
ด้วยท่าทีที่แบบน่ารักตามวัยของเขาสมวัยของเขาคือไม่ได้แบบแต่งเสริมเติมแต่งซะจนแบบมันผิดธรรมชาติจนเกินไปนี่คือเสน่ห์ของเวทีนี้นะคะเราได้เห็นน้องที่เป็นธรรมชาติจริงๆ
ใช่ ค่ะเพราะว่า ใช่เพราะว่าเราจะย้ำตลอดว่าอันนี้เราเน้นความน่ารักสมวัยนะคะ
นะคะ
วัยนี้เป็นยังไงก็เป็นไปตามธรรมชาตินะคะอย่างบางคน4ขวบเนี่ยยังซนอยู่เลยขึ้นมาบนเวทีเห็นถ้วยรางวัลแล้วเอาไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ โอ้ใช่บางคนที่แบบว่าได้ถ้วยทิ้งเลยแบบเดินหนีเห็นแม่เดินหนีก็มีเหมือนกันแต่ว่า
ใช่ <laughs> ก็มีค่ะ
เราให้อภัยอยู่แล้วเพราะว่านั่นคือเด็กและนี่คือเสน่ห์และก็ความน่ารักของเวทีนี้10
ค่ะ
ธันวาคมที่ผ่านมามีน้องๆเข้าประกวดในปีนี้มากน้อยแค่ไหนคะพี่ปุ๋ยคะ
ค่ะ ทั้งหมดก็ 120คนนะคะค่ะรวมทุกประเภทเลย
โอ้โห ประเภททีมประเภทชายแล้วก็ประเภทหญิง 3 แบบที่เราจัดการประกวดในครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะเห็นบอกว่า จัดเต็มเลยปีนี้
ใช่มาแล้วโอ้โหรู้สึกแบบตกใจมากว่าเด็กๆเขาแต่งตัวกันอลังการมากเลยนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีรางวัลสร้างสรรค์การแต่งกายด้วยนะคะ
ค่ะ โอ้ อ๋อค่ะ
น้องๆบางคนก็เลยหวังว่าถ้าเกิดแต่งมาเต็มที่ก็อาจจะได้รางวัลนี้ก็มาประชันกัน
ค่ะอย่างประเภทเดี่ยวเนี่ยคือชายกับหญิงเองเนี่ยก็จะแต่งแบบน่ารักสมวัย
ค่ะ ค่ะ น่ารักบางคนเขาคิดว่าเขามั่นใจได้แน่ได้เดี่ยวแน่ก็มาแบบอาจจะไม่ต้องแต่งตัวเยอะแต่มา acting แบบว่าเดินน่ารักสดใส
ในสไตล์ของเขา เนอะ ค่ะ มีน้องคนนึงที่บอกว่าเอาหน้าสวยเลยนะ
มีค่ะมีหลายคนมาก
ก็สู้ได้นะสู้ได้เลยนะคือแบบไม่ต้อง
ค่ะ
action อะไรมากมายนะอย่างที่บอกว่าเป็นเสน่ห์ตามธรรมชาติของน้องแต่ประเภททีมนี่สิคะคุณผู้ชมขาถ้าได้ชมภาพนี่ต้องบอกเลยว่าโอ้โห
ค่ะ
ประเภททีมนี่ต้องโอ้โหเลยนะคะพี่ปุ๋ยคะ
<laughs> ตกใจ ค่ะ ว่าจัดมาอลังการขนาดนั้นจนเราก็รู้สึกแบบโอ้โหแบบ
ค่ะ ต้อง
ยิ่งกว่าการประกวดแบบผู้ใหญ่อีกนะเต็ม่ที่
ใช ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณผู้ปกครองแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ด้วยที่ให้ความสำคัญกับเวทีนี้คือต้องบอกว่าประเภททีมเนี่ยเราเปิดโอกาสให้ทั้งน้องๆและ
ค่ะ
พ่อแม่พี่ป้าน้าอา
ได้หมดค่ะ
ได้หมดเลยคือคุณก็มาเนี่ยค่ะมาร่วมกันเป็นทีมนะคะขึ้นเวทีพร้อมๆกันก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ต้องบอกว่าจะแฝงเอาไว้ซึ่งการเรียกว่าปลูกฝังความรักของครอบครัวได้เหมือนกันใช่ไหมคะพี่ปุ๋ยคะ
ค่ะอันนี้ก็คือวัตถุประสงค์หลักของกิจกรรมของเรานะคะจริงๆการประกวดเนี่ยเหมือนว่าเป็นประเด็นรองเป็นกิมมิคเป็นสีสันที่เราจะต้องหาอะไรสักอย่างให้เป็นการรวมตัวของเด็กๆก็เลยเอาการประกวดเนี่ยนะคะแล้วทีนี้ก็จะมีเด็ก2กลุ่มที่ตอนนี้เหมือนในสังคมอ่ะยังมีเด็กอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาด้อยโอกาสเราก็เลยอยากจะให้เด็กพวกนี้ค่ะเด็กที่คุณพ่อคุณแม่สนับสนุนหรือมีพร้อมเนี่ยได้มาเจอกับเพื่อนๆที่ด้อยโอกาสเพราะว่าบางทีเขาไม่มีโอกาสมาใกล้ชิดกันเนี่ยถ้าดูจากภาพแล้วเขาอาจจะมองภาพเป็นลบอาจจะน่ากลัวเลวร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ทุกวันนี้เราเริ่มมาจากมูลนิธิบ้านนกขมิ้นก่อนที่เราไปเจอแล้วเราก็ไปช่วยพอได้เงินมาเนี่ยค่ะก็เอาไปบริจาคโดยที่ให้น้องๆที่ได้ตำแหน่งเนี่ยค่ะไปมอบเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาก็ได้ไปทำความรู้จักเข้าไปสนิทสนมคุ้นเคยก็จะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของเด็กๆรุ่นเดียวกันที่โอ๊ยตรงนี้เขาขาดเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พอหลังจากนั้นก็ รู้สึกว่าดีขึ้นน้องๆก็มีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นทูตน้อยแล้วนะต้องช่วยเพื่อนนะคะหลังจากจบโครงการนี้ไปทุกคนก็ไปทำความดีของตัวเองต่อไปค่ะ
โดยที่แบบว่า คือพี่ปุ๋ยไม่ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ต้องบอกด้วยเพราะว่าน้อง
ไม่ต้องบอกเลยแล้วบางทีจริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่มาบอกเนี่ยเด็กอาจจะไม่เชื่อไม่ฟังแต่พอเขาได้สัมผัสด้วยตัวเองอย่างเงี้ยค่ะเขารู้สึกว่าโอ้ยนี่เขาแบบเหมือนเป็นฮีโร่อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เขาก็รู้สึกทำได้ดีด้วย
นี่ ต้องบอกว่าเวทีนี้ได้ประโยชน์เยอะเหมือนกันนะคะประโยชน์ของครอบครัวเองที่บอกว่าเอาละสมัครสมานสามัคคีคุณพ่อคุณแม่ช่วยแต่ง
ค่ะ เออใช่ก็นั้นก็ได้เรื่องของครอบครัวค่ะ
ตัว ใช่แล้วก็ประโยชน์ของตัวน้องเองด้วยที่ได้รับการปลูกฝังทางอ้อมกับการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็มีน้ำจิตน้ำใจด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้นะเงินรายได้จากค่าสมัครนะคะ
ค่ะ
จะนำไปมอบให้กับที่ไหนบ้างนะคะ
ปีนี้เราก็แบ่งเงินเป็น2ส่วนนะคะก็จะมอบให้มูลนิธิกุมารของโรงพยาบาลพระมงกุฎนะคะในพระอุปถัมภ์ขององค์พา
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นจะเป็นเด็กที่ป่วยเป็นโรคเลือดที่จะต้องเปลี่ยนถ่ายเลือดเปลี่ยนถ่ายไขกระดูกอะไรพวกนี้ค่ะเพราะว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้สูงมากพอดีไปเจอก็เลยคิดว่าเราก็แบ่งออกไปตรงนี้ก็จะได้กระจายให้เด็ก2กลุ่มส่วนมูลนิธิบ้านนกขมิ้นนะคะก็เหมือนเดิมคือเด็กพวกนี้จะเป็นเด็กที่ครอบครัวมีปัญหา
ค่ะ สูงมาก ค่ะ
อาจจะถูกหลอกมาเป็นขอทาน นะคะหรือว่าถูกโดนทำร้ายร่างกายบางทีไปอยู่ใน
ค่ะ
นึกว่ามีคนช่วยแล้วนะคะแต่กลับเอาเด็กไปทำอย่างอื่นที่ ถูกรังแกถูกทารุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะมูลนิธินี้ก็จะช่วยออกมา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ค่าใช้จ่ายก็แบบต่อคนนี้ในปีหนึ่งก็สูงมากเลยเหมือนถ้าอย่างคุณพ่อคุณแม่มีลูกเงี้ยค่ะ
คนนึงนะ
หาเลี้ยงลูกก็คงทราบว่าค่าใช้จ่ายสูงขนาดไหนค่าโรงเรียนค่าอาหารค่าแต่งตัวอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ นั่นคือแค่คนเดียวนะแต่บ้านนกขมิ้นนี่
ใช่แล้วนี่แบบมีเป็นร้อย
มีเป็นร้อย
ค่ะ
นะคะ
เราก็เลยคิดว่าตรงนี้ค่ะอาจจะช่วยไม่ได้ทั้งหมดแต่เราก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนที่เราได้ทำการประชาสัมพันธ์เนี่ยก็เหมือนเป็นการแบบ สร้างกระแสนะคะแล้วก็เหมือนปลุกจิตสำนึกอ่ะเป็นเหมือนอาจจะไปสะกิดให้แต่ละคนได้ฉุกคิดขึ้นมาว่าเนี่ยเดี๋ยวเรากลับมาทำตรงนี้นะคะ
อย่างน้อยนะก็ทำให้หลายๆคนที่ติดตามข่าวของ Santa Kids เนี่ยก็จะได้รู้จักบ้านนกขมิ้นเขาก็จะได้เข้าไปช่วยเหลือในโอกาสต่อๆไป
ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็มีนะคะมีศิลปินมีดาราเข้าไปเยี่ยมน้องๆแล้วค่ะเราก็รู้สึกดีใจค่ะ
เนาะ โอ้โหดีจังเลย นะคะน้องๆก็จะได้แบบชื่นใจด้วยคือนอกจากสตางค์แล้วในส่วนของกำลังใจโดยเรื่องของพี่ๆเองการโอบกอดเองรอยยิ้มเองเนี่ยก็เป็นส่วนที่สำคัญเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะเพราะทางอาจารย์ที่บ้านนกขมิ้นบอกว่าจริงๆไม่ต้องมาจัดงานหรือกิจกรรมใหญ่โตให้เขาแค่แบบวันหยุดเนี่ยค่ะคุณไปซื้อขนมมาแล้วเดินมาแบบเอาขนมมาให้น้องมาทานขนมกับน้องนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แค่เนี้ย
หัวใจพองโตแล้ว
เขาก็รู้สึกเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะไปกันตามเทศกาลพอนอกเทศกาลก็เงียบอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะ ค่ะ ไม่ต้องตามเทศกาลค่ะไปเมื่อไหร่
สามารถไปเองได้เลย
ได้เลยนะคะนี่คือบ้านนกขมิ้นค่ะส่วนมูลนิธิกุมารเองเนี่ยต้องบอกว่าจากโครงการนี้ก็ทำให้หลายๆคนได้รู้จักอย่างปลายเองก็ต้องยอมรับว่าก็ทำให้เราได้รู้จักและก็รู้สึกว่าเราต้องช่วยนะคะแล้วก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่หลายๆคนบอกว่าอาจจะต้องหาทางสนับสนุนในโอกาสต่อไปเพราะว่าเป็นประโยชน์แล้วก็ได้ช่วยชีวิตน้องๆอีกหลายๆคนด้วยให้ได้มีโอกาสทำประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองนี้ต่อไปด้วยเพราะว่าวันก่อนที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การแถลงข่าวได้คุยกับคุณหมอ คุณหมอเองเนี่ยที่อยู่ในมูลนิธิกุมารเองก็เป็นถือว่าเป็นกำลังหลักใช่ไหมคะแต่ว่ามันต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่องเครื่องมือเรื่องอุปกรณ์ทางการแพทย์เรื่องของค่ายงค่ายาด้วยที่ตรงนี้จะต้องมาช่วยกันเติมเต็มนะคะมีน้องบางคนที่ได้รับการช่วยเหลือจากมูลนิธินี้ตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมคะตอนนี้โตแล้ว
ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ โตแล้ว
แล้วก็บางคนก็บอกว่านี่แหละจะทำงานต่อไปเพื่อสังคมเพราะเขาได้รับการให้จากสังคมเขาก็จะส่งต่อสิ่งเหล่านี้ต่อไปด้วย
ใช่ ค่ะ แล้วเด็กที่เขาขาดด้วยกันเนี่ยเขาคุยกันเองเขาเข้าใจกันมาก
อืม
ค่ะดีกว่าแบบบางคนเนี่ยเราอาจจะไปช่วยแล้วก็อยู่กับเขาไม่ได้นานเท่าไหร่
อืม ค่ะ
ไม่ได้คลุกคลีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ตัวพวกน้องๆที่เป็นรุ่นพี่เนี่ยเขาก็ประสบกับปัญหาของตัวเองมาเพราะฉะนั้นน่าจะแบบคุยกันสื่อสารกันแล้วก็ช่วยกันได้ดีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมค่ะ นี่แหละค่ะน้องๆที่เป็นทูตน้อย Santa Kids เองเนี่ยก็จะได้ไปเจอกับเพื่อนๆนี่คือก็ต้องบอกว่าเป็นคอนเซ็ปต์ของทูตน้อย
ค่ะ
Santa Kids เลยเพื่อเพื่อนด้อยโอกาสใช่ไหมคะเราทำกันมาปีนี้ปีที่6แล้วนะคะก็ถือว่าเป็นเวทีที่ดีจริงๆค่ะก็ฉันอยากจะพยายามกระจายข่าวให้เพราะว่าต้องบอกว่าค่าสมัครที่คุณสมัครเนี่ยคือมันไม่ได้สูญเปล่าได้ไปช่วยเพื่อนๆเหล่านี้ด้วยปีต่อไปยังคงมีต่อ
ด้อยโอกาสค่ะ ค่ะใช่ มีค่ะก็มีต่อไปเป็นเหมือนเป็นธรรมเนียมประจำทุกปีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
น้องๆก็เหมือนกับรอเวทีนี้ว่าปลายปีเดี๋ยวเราจะมาเจอกันจริงๆเหมือนกับ
ค่ะ
เราจัดงานปาร์ตี้อะค่ะมันรวมรุ่นนะคะแล้วก็อาจจะมีการรับน้องน้องใหม่เข้ามาปีนี้รุ่นพี่นี่ผ่านเวทีไปแล้วนะคะแล้วเขาก็จะมีเหมือนว่า
อืม อ่า
ในการประกวดทุกครั้งเนี่ยจะมีตัวอย่างจะเดินให้ดูว่าอันนี้นะเมื่อปีที่แล้วพี่เดินอย่างนี้นะ
ค่ะ อ่า พี่ๆก็เป็นแบบนี้แล้วก็มีพี่รุ่นก่อนมาส่งมอบตำแหน่งโหต้องบอกว่าเป็นเวที่ที่น่ารักเมื่อวันที่จัดงานก็มีพี่ไอพันนีเนี่ยไปนั่งสังเกตการณ์พี่ไอแบบว่าหัวเราะยิ้มแย้มตลอดเวลาแล้วพี่ไอมาแอบกระซิบบอกเลยว่าน่ารักมากและฉันเองก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะเชิญชวน10
ค่ะ ใช มาด้วย แวะมาเที่ยว ค่ะ
ธันวาคมนะคะเอ๊ะแล้วเราจะติดตาม
ค่ะ ชวนข้ามปีเลยนะ
ชวนข้ามปีเราจะติดตามข่าวสารของน้องซานต้าคิสและการประกวดได้ยังไงคะพี่ปุ๋ยคะ
ค่ะสาร ค่ะตอนนี้นะคะก็มี Facebook ของ Santa Kids นะคะก็สามารถเข้าไปเลยค่ะชื่อสะกดเหมือนชื่องานเลย
ค่ะ
Santa Kids ค่ะ
อืม ค่ะใช้ S ใช่ไหมคะใช้
ค่ะ SANTA แล้วก็
S ค่ะ
KIDS
S ด้วย
ค่ะก็จะมีข่าวสารแล้วก็มีน้องๆเพื่อนๆ Santa Kids นะคะเขาจะเข้ามาคุยกันบางคนเขาก็ไปทำกิจกรรมมาก็เอามาโพสต์ไว้เอารูปมาแลกกันนะคะแล้วก็สำหรับ
โอ้ เอารูปมา สนุกสนาน
ภาพในวันงานผู้ปกครองบางท่านไม่ได้เอากล้องไปนะคะไม่ต้องกังวลค่ะเดี๋ยวทีมงานเราจะเอาภาพไปโหลดตรงนั้นแล้วก็สามารถเข้าไปดูได้เลยค่ะ
ค่ะ ลงใน Facebook นี่แหละค่ะก็เป็น
มีภาพพี่ปลายด้วย
น่า ค่ะดีที่เรียกพี่ปราด
ค่ะ
<laughs> พี่ปุ๋ย
ค่ะ
แต่ว่าพรุ่งนี้สิคะเราจะเป็นพี่อยู่หรือเปล่าไม่รู้พี่ปุ๋ยค่ะเพราะพรุ่งนี้ค่ะต้องติดตามช่วงอยากรู้อยากเห็นเพราะว่าเราจะมีน้องๆนะคะที่ได้รับตำแหน่งเป็นทูตน้อยซานต้าคิสในปี
นั่นน่ะสิ
4 และปี 5 นะคะมาคุยกับเราต้องบอกว่าเวทีนี้สร้างโอกาสให้กับน้องๆเหล่านี้ค่ะปัจจุบันนี้บางคนจะไปเล่นละครบางคนนี่ก็ไปเดินแบบรับงานอีเวนต์มากมายก่ายกองพรุ่งนี้มาติดตามความน่ารักของทูตน้อยซานต้าคิสนะคะแต่วันนี้ขอบคุณพี่ปุ๋ยก่อนนะคะพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่ค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณพี่ปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเรื่องราวและก็ความสำเร็จของเวทีการประกวด Santa Kids นะคะ ก็จะมีปี 7 ปี 8 ปี 9 ปี 10 ต่อไปเรื่อยๆค่ะ ก็อยากจะสนับสนุนนะคะ แล้วก็ส่งเสริมให้เวทีนี้ได้อยู่กับเราไปนานๆ เพราะว่าต้องบอกว่าโอ้โห มีความดีแล้วก็มีประโยชน์มากมายกับเวทีนี้ค่ะ แต่พรุ่งนี้ก็ไม่อยากให้พลาดกับรายการอยากรู้อยากเห็นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราจะคุยกับน้องๆที่ผ่านเวที Santa Kids มาดูความสามารถความน่ารัก น่าหยิกจริงๆ ต้องบอกว่าน่ารักมากๆ ต้องติดตามนะคะ พรุ่งนี้สนุกแน่นอนกับช่วงอยากรู้อยากเห็นค่ะ แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วกับรายการของเรานะคะ 1 ทุ่มตรงพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ที่ JCTV แห่งนี้ กับดิฉันปลายจนามพุทธและ ไดอารี่ วีคเอ็น ค่ะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ